นี่อยู่ฝั่งเรานี่อยู่ฝั่งเฉยอ่ะมทำไรบ้างครับนี่ไม่ใช่ค่ะคู่นี้เทาเล่นกันนี่ทำเะไรอยู่ด้วยกันกันค่ะนี่เล่นนี้คู่กันเหมือนกันเลยนะก็ไม่รู้สินะนี่เลเหมือนกันเลยนะคู่นี้ก็แบบไม่รู้สินะหรือว่ารักในจินตนาการเออแล้วประเด็นนี้ไง เกมไม่ยากคุณปุ๋ยแลบคุณเกคบต้องทานไรครับกินทาโร่กินทาโร่มันจะียากอะไรนะครับยาวไปกินยาวไปกินยังไงฮะเียวสิครับไม่มันยาวกินทาโร่ธรรมดาเหรอครับก็ธรรมดาเหรอครับก็กินทาโร่ใครกินหมดก่อนชนะแค่นั้นเอง่ายนั้นเลยเหรอครับากคนละังอ๋อคนละั่าคนละังปนี้ปาจะพา รับรับอุปกรณ์เลยนะคุณไหมพร้อมไหมครับคุณไมอยากัดเรืองเื้ออะเอคุณมนคุณโบพร้อมไหมครับคุณโบพร้อมไหมครับนี่ไงเขาเป็นไมโบเราเป็นแฟนคลับไปเห็นเขารอดูพร้อมไหมนี่พี่ไม้ครับดกติกาก็คือกินใครกินหมดก่อนชนะกินคู่ไหนหมดก่อนชนะห้ามใช้มือ หูห้ามใช่เลยทึ่งๆใช้ปากอย่างเดียวนะฮะเอามือควายหลังนะมือควายหลังมือควายหลังมือควายมือควายหลังเอามือเอาควายหลังไว้พร้อมนะครับนับหนึ่งถึงสามร้อยนะฮะหนึ่งถึงสามพอพร้อมหนึ่งสอง

จ uhm ะได้กินนานๆค่ะต่อๆความตั้งใจของเราเลยคือจะได้กินนานๆที่ชอบห้กินใกล้ๆแต่นานๆไปก่อนไหมพี่เชษฟังแส้วสะเือนใจพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเราแป๊บฝั่งนู้นฝังนีกินกันหมดละอิวหิวห อุปกรณ์กำลังถูกกันอยู่คเนี่ยนะครับกำลังเจ้าไาวกำลังต่อทายสิ้นอยู่นะจิ้นหมดแล้วเนี่ยเย็นก่อนขอโทษนะครับเป็นอุปกรณ์เกมวัตถุมงคลนะมามามามพร้อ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 มจากห่างๆแล้วค่อยๆเข้าไปใกล้ให้ขาดห้ามใช้มือพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับหนึ่งสอง ทีนใจพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเราแป๊บฝั่งนน้นฝังโน้กี้กันหมดละอีอิววใช่ไหมคะราแป๊บนึงนะิ้ามามามาพร้อมพร้อมพร้อมจากห่างๆแล้วค่อยๆเข้าไปใกล้อย่าให้ขาดห้ามใช้มือพร้อมไหมครับพร้อมไหครับนนหนึ่งสอง เป็นเลยนะ